ยี่สิบ คำคมปรัชญาจีนและสุภาษิต
Un.
ความสงบสุขแทนที่ความชั่วร้ายสุดขั้ว คำอธิบาย หากคุณพบว่าตัวเองอยู่ในสถานที่ที่ยากลำบากอย่าท้อแท้ เพราะฝันร้ายทั้งหมดจะสิ้นสุดลง
Deux.
ม้าศึกแก่ๆในคอกม้ายังคงปรารถนาที่จะวิ่งเป็นพันไมล์ คำอธิบาย คุณไม่เคยแก่เกินไปที่จะใช้ชีวิตในฝันแค่ เพราะคุณแก่ตัวลงไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่ได้รับอนุญาตให้เป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่มีความสุขที่สุดอีกต่อไป
Trois.
การอดทนต่อความเจ็บปวดที่ลึกซึ้งขึ้นเป็นวิธีที่มนุษย์จะก้าวไปสู่จุดสูงสุด คำอธิบาย ความเจ็บปวดในชีวิตของคุณไม่ใช่จุดสิ้นสุดของโลก แต่เราสามารถเรียนรู้จากมันและกลายเป็นคนที่ดีขึ้นได้คล้ายกับคำพูดที่ว่าไม่มีความเจ็บปวดก็ไม่มีกำไร
Quatre.
คุณไม่สามารถอ้วนได้ด้วยการกัดเพียงครั้งเดียว คำอธิบาย หากคุณต้องการบางสิ่งคุณต้องอดทนและพากเพียรเพราะสิ่งดีๆต้องใช้เวลาอย่ายอมแพ้หากทำอะไรไม่สำเร็จ
Cinq.
แสงดาวส่องไกล คำอธิบาย ประกายไฟเพียงดวงเดียวสามารถจุดประกายไฟขนาดใหญ่ได้ ดังนั้นจงใส่ใจกับสิ่งที่คุณทำมีแรงบันดาลใจที่จะเป็นคนดีขึ้น คุณอาจสนใจ บทกวีจีนชื่อดัง สิบสาม บทพร้อมคำแปลภาษาอังกฤษ สุภาษิตจีนเกี่ยวกับมิตรภาพ
Un.
การมีเพื่อนหลายคนหมายความว่าไม่มีมิตรภาพที่ลึกซึ้ง คำอธิบาย ยิ่งคุณมีเพื่อนน้อยเท่าไหร่คุณก็ยิ่งมีความเชื่อมโยงมากขึ้นเท่านั้น การมีมิตรภาพที่มีคุณภาพกับคนไม่กี่คนย่อมดีกว่าการมีเพื่อนหลายคน แต่ไม่รู้สึกสบายใจเมื่ออยู่กับใครเลย เพื่อนของทุกคนย่อมไม่เป็นมิตรกับใครเลย
Deux.
คนที่ยึดมั่นในหลักการต่างกันจะไม่ทำงานร่วมกันได้ดี คำอธิบาย เพื่อนที่สนิทที่สุดคือคนที่เป้าหมายคล้ายกับคุณวิธีนี้ จะทำให้คุณมีคนที่เข้าใจคุณ และผลักดันคุณให้ไปให้ไกลขึ้นเพื่อบรรลุเป้าหมาย
Trois.
ในยามยากเราจะเห็นมิตรภาพที่แท้จริง คำอธิบาย การเผชิญกับความยากลำบากจะเผยให้เห็นตัวตนที่แท้จริงของเพื่อนของคุณคุณจะตัดสินใจได้ว่า พวกเขาจะอยู่เคียงข้างคุณเมื่อคุณต้องการพวกเขาหรือไม่ท้ายที่สุดแล้ว เพื่อนในยามทุกข์ยากก็คือเพื่อนแท้
Quatre.
คนเราไม่สามารถตัดสินได้จากรูปลักษณ์ภายนอก และทะเลก็ไม่สามารถวัดได้ด้วยถ้วย คำอธิบาย หากคุณตัดสินคนอื่นจากรูปลักษณ์ภายนอกเพียงอย่างเดียวคุณอาจพลาดเพื่อนแท้ไปอย่าตัดสินหนังสือจากปก
Cinq.
กระจกเงาที่ดีที่สุดคือดวงตาของเพื่อน คำอธิบาย ผู้คนมักวิจารณ์ตัวเองมากเกินไปและบั่นทอนตัวเอง เพื่อนสามารถให้มุมมองที่เป็นกลาง และช่วยให้เราเข้าใจตัวเองได้ดีขึ้น สุภาษิตจีนเกี่ยวกับครอบครัว
Un.
ขอให้คนคนหนึ่งมีอายุยืนยาวไม่ว่าเขาจะอยู่ห่างไกลจากดวงจันทร์เพียงใดก็ตาม คำอธิบาย ไม่ว่าคุณจะอยู่ห่างจากครอบครัวมากเพียงใดคุณจะยังมีสายสัมพันธ์บางอย่างกับพวกเขาเสมอสุภาษิตจีนที่เป็นที่นิยมในเทศกาลไหว้พระจันทร์สุภาษิตนี้มักถูกยกมาอ้างเพื่อสื่อถึงความรักและความคิดถึงบ้าน ดูเพิ่มเติม ห้า บทกวีจีนเกี่ยวกับเทศกาลไหว้พระจันทร์
Deux.
หากครอบครัวอยู่ร่วมกันอย่างสันติเรื่องราวทั้งหมดก็จะเจริญรุ่งเรือง คำอธิบาย ครอบครัวมาก่อนหากครอบครัวแตกแยกเรื่องราวต่างๆก็จะพังทลาย และไม่มีอะไรในชีวิตจะประสบความสำเร็จ
Trois.
เราไม่สามารถบอกค่าน้ำมัน และข้าวได้หากไม่เป็นผู้นำครอบครัว คำอธิบาย เฉพาะผู้ที่รับผิดชอบเท่านั้นที่รู้ว่าการทำสิ่งใดให้สำเร็จนั้นยากเพียงใด
Quatre.
ทุกครอบครัวต่างก็มีปัญหา คำอธิบายไม่มีสิ่งที่เรียกว่าครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ ดังนั้นหากสมาชิกในครอบครัวของคุณแตกแยก หรือทะเลาะกันอย่าท้อแท้ เพราะทุกครอบครัวต่างก็มีปัญหาคล้ายกับสุภาษิตที่ว่าทุกครอบครัวล้วนมีเรื่องน่าปวดหัว
Cinq.
ความอับอายในครอบครัวไม่ควรแพร่กระจายออกไป คำอธิบาย หากคุณดูแลและเคารพครอบครัวของคุณคุณจะเก็บเรื่องครอบครัวไว้กับตัวเอง เป็นการจุดประกายความคิดเรื่องการรักษาเกียรติของครอบครัว สุภาษิตจีนเกี่ยวกับความรัก
Un.
จับมือกันไว้แก่ไปด้วยกัน คำอธิบาย แสดงถึงความคิดเรื่องความรักและความมุ่งมั่นตลอดชีวิตระหว่างคู่รัก
Deux.
รักบ้านและอีกาของมัน คำอธิบาย ความหมายที่คล้ายกับสุภาษิตภาษาอังกฤษที่ว่ารักฉันรักสุนัขของฉันคำคมปรัชญาจีนนี้ แนะนำว่าหากคุณรักใครสักคนคุณควรยอมรับทุกสิ่ง และทุกคนที่คนรักรัก
Trois.
ความงามเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในสายตาของคนรัก คำอธิบาย คนที่รักคุณมองว่าคุณคือความงามที่แท้จริงคุณจะสวยงามเสมอในสายตาของคนที่รักคุณความงามอยู่ที่สายตาของผู้มอง
Quatre.
เมื่อฉันมองดูคุณฉันเห็นชีวิตที่เหลือของฉันอยู่ตรงหน้า คำอธิบาย สุภาษิตนี้มักจะปรากฏในคำปฏิญาณเมื่อคนสองคนจะแต่งงานกัน
Cinq.
มีความรักน้ำก็เพียงพอแล้วถ้าไม่มีความรักอาหารก็ไม่อิ่ม คำอธิบาย อาหารเย็นที่มีสมุนไพรดีกว่ามีความรักดีกว่ามีวัวคอกขังพร้อมกับความเกลียดชัง ทุกสิ่งในชีวิตจะดีขึ้นเมื่อคุณมีความรัก